สิบแปดนาฬิกาสี่สิบนาทีพ่อพี่น้อง วันนี้ โอ้ หน้าข้างห้องแก เอาหน่อไม้มาให้ หน่ออย่างใหญ่มาจากบ้านแกกลับบ้านมาต้มหน่อไม้ เนี่ยข้างห้องกันอยู่ด้วยกันก็พึ่งพาอาศัยกัน แกก็ดีอยู่ครับ เอาของมาให้ใช่ไหมเฮีย เอาหน่อไม้มาให้เนาะ กับมะละกอ มาดูเลยครับมะละกอแกให้มาสองหน่วยพอแค่สองหน่วยพอแล้วครับ อยู่คนเดียว นี่ล้างมะละกอละ เดี๋ยวจะซับนี่ครับมะนาว โอ้ มะนาวเนี่ยครับไม่ใช่สมเลยนี่ด้วยว้า นี่อันนี้มะนาวจังหวัดอุทัยเลยแกอยู่อุทัย แกดูมะนาวโคราชบ้านผมเลยมะนาวกระบานวังน้ำเขียว มาดูให้ดูความแตกต่าง คนละเรื่องเลย โอ้ยมะนาวอุทัยไอ้สามเปรี้ยวผมเมื่อกี้ผมลอง ซอยหมูลวกจิ้มดูนะครับโอ้ยสามเปรี้ยวใส่หนึ่งไอ้สามเปรี้ยวสำหรับคนชอบเปรี้ยวครับ ไปวิตามินไปอย่าว่าจะซีเลย เอถึงแซดแล้ววะ โอ้ยังใหญ่พอแม่ ไปกินแต่นี่เปรี้ยวปีหน้านู่นแหละไม่ได้พูดเล่นนะครับพี่น้องมาแล้วผมจะ นี่ครับแกให้ละกอมาแล้วผมจะซับละกอนะพี่น้อง เมียดอก เมื่อวานนี่กินตำส้มถั่ววันนี้จะกิน ตำส้ม ละกอ ตะคิวครับ โอเคผมซับละกอเนี่ยพ่อพี่น้อง นี่ ละกอบ้านแก หน่วยน้อยแต่เนื้อหลายๆนี่ นี่เลย พ่อแม่ ไม่ถึงครึ่งวันนี้ซับ มากินได้สองสามเวลาเลยละกอหน่วยหนึ่ง สวัสดีครับพี่น้องผมสายชลคนโก้เลยครับ สองขับรถเก่าต้องทำใจครับ เมียดอก หน้าข้างห้อง แกเอาละกอก็ไอ้มะนาวก็ไอ้ ไอ้ หน่อไม้มาให้ พอดีนึกคิว ตำส้ม บ้านผมเรียกตำส้มในภาษาโคราชตำส้มตำส้มตำส้มละกอ ใครเป็นคนโคราชจะรู้ครับตำส้มละกอ นี่ครับ เมียดอกเครื่องปรุง ใส่เลย เพิ่มเติมคือไอ้ มะเขือ อืม อร่อยไหมอร่อยจริงเหรอพี่น้อง นี่ครับอยู่คนเดียวกินง่ายๆคือเราเนี่ยใช้ชีวิตง่ายๆ จักมันมดใหญ่เลยพ่อพี่น้องไม่รู้กินอะไร คนมดใหญ่ละ ลืมมาบวงเดี๋ยวขอมาชด ช้อนมาค้นก่อน โอ้ ถ่ายทำมือเดียว คือเก่าเลยพ่อพี่น้อง ลอยไม่ลอยกินคือเก่า มะนาวสามใหญ่ด้วยมะนาวผ่านแก่มะนาวจังหวัดอุทัย แกอยู่อุทัย ข้างห้อง พอพอ ตำอร่อยหลายเดี๋ยว ตำอร่อยหลายเดี๋ยวเมียจะใช้ตำนี่แหละ พอพอ โอ้ ถ่ายทำมือเดียวไหนพอไหม โอ้ย นั่นลวงเราเห็นไหมล่ะ โทรศัพท์ลวง ถ่ายไหมเนาะโอ้ ใส่เพียงเดียวพอเดี๋ยวมะนาว มะนาวแก่สันเปรี้ยว ผมคนไม่ชอบกินเปรี้ยวเนี่ยเพียงเพียงเดียวจริงครับ โอ้โทรศัพท์ลวง โอ้ย คือก็ ผงรสสองช้อน กินอยู่ง่ายๆ ปลาร้าทรงเครื่อง คือเก่าแหละ แต่คนชอบไม่ชอบ คนเรามันชอบเหมือนกันพอพี่น้องไม่ซีเรียสอะไร เมื่อกี้โทรศัพท์ลวงอีกโอ้ย สุกลุกสักลักแท้ๆจังมัน พี เอฟ ซี ซ้ำนี่แหละ แต่ทีเด็ดผมจะลองใส่ไอ้นี่ดูเลย หน่อไม้ หน่อไม้หวานแล้ว ใส่โรดลองกินดู ทำไปเถอะ กินคนเดียวคือเก่าไม่มีใครคือกินได้หรอก ทำหาไปแล้ว โอ้ อืม มะนาว มะนาวแก่สั่นเปียก ไม่ใส่น้ำตาลเลยครับ เพราะน้ำตาลหมดเรื่องของเรื่องเลยไม่ใส่ไม่ให้หรอก น้ำตาลหมด เลยไม่ได้ใส่ อืม ได้การนะ อร่อยไม่อร่อยกินคือเขาแล้วชิมกันได้พอพี่น้องอยากรู้อร่อยไม่อร่อยก็ชิมแหละไอ้เมียหรอก การทำของกิน ถ้าไม่ชิมก็ไม่รู้ไม่อร่อยหรอกก็แค่นั้นแหละอืม ลองก่อน อืม อืม อีกคำก่อน อืม ผ่านแล้ว นี่ครับ ออกมาเลยยี่เป็นอย่างเงี้ยแหละ ผมพี่น้อง กินง่ายๆอยู่ง่ายๆส้มตำ หน่อไม้ต้ม อ่ะขอกันเนี่ย ชาวโลกทุกคน เนาะ ตั้งกล้องกันด้วยป่ะพี่น้อง ส้มตำ ตำเอง โอ้วันนี้ไม่เชิงเผ็ดอ่ะ คนเรา ดำรงชีวิตง่ายๆอะไรมันง่ายหมดเลยครับผมพี่น้อง ถ้าดำรงชีวิตยากๆอะไรมันก็ยากเชื่อผม ผมมันคนง่ายๆกินอะไรก็อิ่มคือกันแหละผมพี่น้องไม่ต้องคิดอะไรมาก กินอะไรมันก็อิ่มเพียงแต่ว่า ลิง กินแล้วมีความสุขก็กินไปผมมีความสุขแบบนี้แหละครับผมพี่น้องเรื่องจริงนะครับใครเป็น เอฟ ซี ผมหรือว่าติดตามผม เห็นผมทุกคลิปก็รู้ว่าผมกินง่ายๆอยู่ง่ายๆ วันนี้กินตำส้มมะละกออย่างเดียวครับผมพี่น้อง ส่งงานมาหกที่ละลาไงอยากกินแล้วว่าหวาน คืนกินเราเชิงหวานดี โอ้เผ็ดทำไมวันนี้เผ็ดวะ ลองเอาสูตรผมไม่ใช่นะครับ การทำกินเองเนี่ย อร่อยมันเลยก็กินคือเอามันจะกินได้พอพี่น้อง นี่ก็ พอใช้ได้ครับผมก็ เองก็ไม่ใช่แม่บ้านเนาะ อยู่คนเดียวฝึกทำฝึกอะไร อร่อยไม่เลยกันหมดคือเก่าเลยพี่น้อง ตำส้มมะละกอกันเหลือเปลือกมะนาวก็พริกแค่นี้แหละพี่น้องหมดคือเก่า โอ้ มีแรง เอาเรื่องกันเผ็ดนิด ป่าเห็นว่าหน้าตาเนี่ยกินเผ็ดของเขาไม่ค่อยได้เลยพี่น้องไม่ใช่ว่าพูดเล่นนี่ กินเผ็ดออกมาอะไรก็ มันก็เผ็ดกับพริกแต่ว่าผมกินไม่ค่อยได้เขานะครับตั้งแต่เด็กหน่อยแล้ว เผ็ดกับเผ็ดนิดๆหน่อยๆได้อยู่ สุดท้ายนี่ใครกำลังเดินทางไกลๆก็เดินทางโดยความปลอดภัยด้วยพี่น้องสบายเลยครับ ช่วงนี้ก็อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยดูแลสุขภาพตัวเองด้วยพี่น้อง ฝนตกก็อย่าไปใช้ความเร็วสูง ไม่ไหวอย่าฝืนบอกตัวเอง จากผมสายชลคนโก้ผู้เลี้ยงเก่านะครับพี่น้อง ขอบคุณมากครับสำหรับการชมสวัสดีครับ